ครับกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงที่สองนะครับ
ครับ
พูดถึงวิกฤตการขาดแคลนน้ำนี่เกาะกระแสโลกเอ่อเกาะกระแสโลกของเราเนี่ยก็เคยนำเสนอมาแล้วหลายต่อหลายครั้งเหมือนกันนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับทั่วโลกเนี่ยก็กำลังเผชิญกับวิกฤตการขาดแคลนน้ำเนี่ยเข้าขั้นรุนแรงอยู่เหมือนกันนะครับแล้วหนึ่งในนั้นก็คือมลรัฐแคลิฟอร์เนียของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่นั่นเนี่ยเขาเจอกับภาวะขาดแคลนน้ำเนี่ยติดต่อกันมาสามปีเต็มๆแล้วนะครับอืม
ครับ ครับซึ่งองค์การสหประชาชาติก็มีข้อมูลที่น่าตกใจ บอกว่าโลกใบนี้นะครับ
ครับ
บางส่วนบางแหล่งบางที่อาจจะมีปัญหาของการขาดแคลนน้ำ
อืม อืม
ถ้าจะให้เต็มที่ที่สุดก็ปี
ครับ
สองพันสามสิบ
ก็คือจะขาดกันแบบ
ขาดน้ำ
หาดื่มไม่ได้เลย
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงได้จะหาหาน้ำที่บริสุทธิ์มาดื่ม
ครับ อืมครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำที่ทำลายทิ้ง
อืมครับ
นั่นแหละครับ
น้ำเสีย
น้ำเสียนั่นแหละครับ
อืมหือ
คือเป็นน้ำที่จะต้องเอามาทำเพื่อมาใช้ใหม่
ครับผมครับ
ครับทั้งดื่มทั้งกินนะครับ
โอ้โหครับแค่เฉพาะน้ำเสียที่ว่าไหลออกมาจากท่อเวลาเราทำความสะอาดหรือว่าล้างอะไรนี่ก็รู้สึกจะไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับ
<laughs> ทุกอย่างเลยครับที่เป็นน้ำ
<laughs> ใช่ครับตอนนี้ที่เมือง Orange County ซึ่งเป็นเขตเขตหนึ่งในมหานครลอสแองเจลิสนะครับเขาไปไกลกว่านั้นครับไม่ใช่เอาน้ำแค่เอาน้ำจากท่อเนี่ยมารีไซเคิลนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้เอาน้ำจากโถชักโครกครับ
ครับ
ที่เราปล่อยของเสียกันทุกเช้าทุกค่ำนี่แหละครับ
ครับ
มารีไซเคิลมาบำบัดนะครับแล้วก็ส่งกลับไปให้ประชาชนเนี่ยได้ดื่มได้รับประทานกัน
ครับ จริงๆแล้วเขาบอกว่าการที่ใช้น้ำโสโครกหรือน้ำจากสิ่งปฏิกูลต่างๆเนี่ยกลับมาใช้ใหม่
ครับ
มีการทดลองกันเป็น สิบ สิบ ปีมาแล้ว
อืมใช่ครับ
นะครับ พยายามที่จะอธิบายกันให้ชาวบ้านเนี่ยหายหายความกังวลใจ
อืม ครับ
หายจากความคลางแคลงใจ
อืมครับผม
นะครับ แต่ก็พยายามอยู่หลายปีเหมือนกัน
ครับ
สุดท้ายเนี่ยก็ยอมรับได้บ้าง
อืมครับ
นะครับแต่ไม่สนิทใจว่าอย่างนั้น
ใช่ครับคือเรื่องของการรีไซเคิลเอาน้ำเสียมาทำใหม่เนี่ยเขาบอกว่ามีมาตั้งแต่ช่วงยุคทศวรรษที่
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะครับแต่ไม่ประสบความสำเร็จเลยคือประชาชนในยุคนั้นนี่บอกว่ายังไงฉันก็ไม่ดื่มนะครับ
ครับ
<laughs> บอกไม่ไหวจริงๆนะครับแหมน้ำจากส้วมน้ำจากท่อระบายน้ำนะครับแต่พอมาถึงปี
ครับ
สองพันแปด ทุกอย่างนี่ก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับทัศนคติของคนเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นนะครับมองว่าเออจริงๆแล้วมันขาดกันจริงๆน้ำนะครับยังไงน้ำพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเออนำมารีไซเคิลแล้วก็ให้ความรู้แก่ประชาชนนะครับว่าน้ำพวกนี้เนี่ยผ่านอะไรมาบ้างแล้วก็สะอาดแค่ไหนนะครับตอนนี้คนก็เริ่มหันมาดื่มมาบริโภคกันนะครับอย่างที่
ครับ
Orange County เนี่ยเขาบอกว่าน้ำ ที่มาจากสิ่งปฏิกูลเนี่ย
ครับ
วันหนึ่ง เจ็ดสิบถึงหนึ่ง ร้อยล้านแกลลอนนะครับ ถ้าคิดเป็นลิตรเนี่ยก็เอา สามจุดแปดเก้า คูณเข้าไปนะครับ
ครับ
ก็ประมาณสัก สี่ร้อย ล้านลิตรเนี่ยได้ถูกส่งต่อไปให้ประชาชนในเขตนั้นเนี่ยได้บริโภคกันแล้วอยู่เป็นประจำทุกวันนี้
ครับ
นะครับอืม
ก็ดูเหมือนว่าอีกประเทศหนึ่งที่สามารถที่จะอธิบายและก็ทำความเข้าใจให้กับประชาชน
ครับ
ได้แบบสนิทใจนะฮะก็อยู่ที่ออสเตรเลีย
อืม อ๋อใช่ครับ
ครับดูเหมือนว่าที่ประชาชนชาวเพิร์ธเนี่ยจำนวนหนึ่งนี่นะครับ
ครับ
บอกว่าก็มีความเชื่อมั่นในข้อมูลของทางรัฐมากขึ้น
ครับ อืม อ๋อครับครับ
คือในร้อยคนเนี่ยอาจจะมีความ ดื่มแบบเต็มใจอยู่นี่นะครับ
<laughs> ครับเต็มใจหรือจำใจไม่แน่ใจ <laughs> นะครับ
ดื่มแบบดื่มแบบเต็มใจคือไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่าคุณจะต้องดื่มเพราะว่ามันเอามาให้แล้วว่าอย่างนั้น
อืม ครับผมโอ้โห
อืมก็จำนวนหนึ่งก็ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่สำหรับเมืองเพิร์ธที่ออสเตรเลีย
อืมครับคือจริงๆแล้วเนี่ยที่เมืองเพิร์ธเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็ไม่ต่างไปจากที่อเมริกาหรอกครับคือตอนแรกเขาก็รังเกียจกันเอ่อ
ครับ ครับ
<laughs> รังเกียจกันนะครับแล้วก็มีถึงกับมีการตั้งเป็นกลุ่มเป็นชมรมขึ้นมาเลย
ครับ
บอกว่าชมรมคนไม่ดื่มสิ่งปฏิกูลนะครับ แต่ด้วยความพยายามของรัฐบาลท้องถิ่นของเมืองเพิร์ธเขานะครับให้ความรู้แล้วก็มีการสาธิตอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยหลายปีต่อมาตอนนี้เขาบอกว่าคนเมืองเพิร์ธนี่
ครับ
เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับยินดีที่จะบริโภคน้ำจากส้วม
ครับ <laughs> ถ้าจะพูดว่าน้ำจากส้วมนั้นก็เกินไปหน่อย
ครับผม <laughs> อ๋อเลยฮะ
เอ่อก็คือน้ำที่เขาเอามาพาสเจอไรส์
อ๋อครับ อ๋อผ่านการพาสเจอร์ไรส์อืม
<laughs> ผ่านคือทุกอย่างนะครับดีแล้วแต่ว่าความรู้สึกเนี่ยมันก็แก้ไขกันยากใช่ไหม
ครับผม โอ้โหครับ
ทีนี้ถ้าดูเขาแล้วมาดูเราไม่ไม่ทราบว่าวันหนึ่งเนี่ยบ้านเราจะมีโอกาสที่จะใช้น้ำ จากโถชักโครกแบบนี้น้ำจากสิ่งปฏิกูลแบบนี้เนี่ยจะนำมาใช้ใหม่นะโดยผ่านกระบวนการทำความสะอาดและก็ฆ่าเชื้อต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในบ้านเราหรือไม่
อืม อืม ก็อย่างที่คุณสุภาพชายบอกก็คือหลังจากปี สองพันสามสิบ นะครับก็อีกไม่นานแล้วนะครับปีนี้ก็
ครับ <laughs> ครับ
สองพันสิบสี่ เข้าไปแล้วก็คืออีกสักประมาณ สิบห้าสิบหก ปีนะครับ <laughs> ทั่วโลกนี่จะไม่มีน้ำสะอาดใช้แล้วนะครับ
ครับ
ก็จำเป็นจะต้องนำน้ำเนี่ยมารีไซเคิลกัน อย่างตอนแรกเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟด้วยแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนหรือเปล่านะครับยังไม่ถึงกับน้ำตามท่อนะครับ
ครับ
บ้านเราเวลาหน้าน้ำน้ำก็ยังเยอะอยู่
ครับ
นะครับ ก็อย่าให้ถึงขั้นต้องไปดื่มน้ำจากท่อเลย
ครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยมีผู้มีอาชีพอยู่อาชีพหนึ่งเขาก็ไปทำน้ำรีไซเคิลคือคือน้ำคือคนเรือ
นะครับ อืม อ๋อครับ
คนเรือเขาก็จะมีเครื่องมือของเขาเอาน้ำทะเลเนี่ยมาทำเป็นน้ำจืดได้
อ๋อครับผมอืม
นะแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกแล้วก็ก็ก็คงจะไม่ใช่น้ำแบบอย่างที่ว่าแต่ว่าวันหนึ่งอย่างที่ว่านี้ถ้าหากว่าเอาน้ำจากจากโถชักโครกหรือต่างๆมีความจำเป็นจะต้องใช้อืม
ครับ อืมครับ อืมครับ
มันก็ต้องกินเหมือนกันนะฮะ
นั่นน่ะสิครับเพราะว่าเขาบอกว่า ตอนนี้นะครับณตอนนี้วิกฤตขาดแคลนน้ำนี่รุนแรงนะครับทั่วโลกอย่างประเทศในแอฟริกาเนี่ยปีหนึ่งปีหนึ่งนี้คนตายนับล้านเลยนะครับเนื่องจากว่าไม่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งน้ำสะอาดได้นะครับก็ต้องดื่มกันตามมีตามเกิดก็ปรากฏว่าเป็นโรคอหิวากันบ้างนะครับท้องร่วงแล้วก็ระบาดกันไปนะครับเด็กๆนี่ตายกันเป็นเบือเลยทีเดียว
ครับ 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 ครับตามข้อมูลแจ้งว่าถ้าหากว่าดื่มน้ำผ่านการกระบวนการทำความสะอาดแบบนี้แม้ว่าจะเป็นน้ำจากชักโครกหรือน้ำสิ่งปฏิกูลต่างๆเนี่ยก็ตามเนี่ยก็จะมีความสะอาดและก็ปลอดภัย
นะครับ อืม อืมครับ
ปลอดภัยมากกว่าด้วยซ้ำไป
อ๋อครับคือมั่นใจได้ว่าในน้ำนี่จะไม่มีชิ้นส่วนไม่มีอะไร
ครับ ครับ
<laughs> เล็ดรอดออกมานะครับ
ประเภทเนื้อน้ำแห้งก็คงจะไม่มีครับ
โอ้โหถ้ามาอย่างนั้นนี่
<laughs>
อิ่มเลย <laughs> นะครับกินน้ำอย่างเดียวก็อิ่มนะครับประมาณนั้น
ครับ
โอเคครับเอาละครับช่วงนี้เราต้องพักกันอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามา มาดูเรื่องของภาษากันบ้างนะครับหลายๆประเทศเนี่ยตอนนี้ก็กำลังเผชิญกับเรื่องของภาษาที่วิบัติไปก็คือมีการนำเอาภาษาต่างชาติเนี่ยมาผสมกับภาษาตัวเองนะครับอย่าง
ครับ
คนยุคใหม่เนี่ยหลายๆคนเลยอย่างที่เราเห็นนะครับพูดไทยคำอังกฤษคำบ้างอะไรบ้างนี่นะครับอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ดูแล้วไม่รุนแรงแต่
ครับ
อย่างที่ประเทศจีนตอนนี้เขาบอกว่าวิกฤตหนักเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันครับ
ครับ